คุณเบื่อไหมคะ กับความรู้สึกสับสนและไม่มั่นใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณที่มีอยู่ในตอนนี้ คุณอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในใจของคนที่คุณแอบชอบ คนที่คุณสนใจอยู่ค่ะ ด้วยการที่ควีนเนี่ยเป็น Psychic Coach และเป็น Tarot Reader ค่ะ วันนี้เนี่ยควีนจะมาชวนทุกคนเจาะลึกถึงความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ โดยเราจะดำดิ่งลงไปในจิตใต้สำนึกของเขาค่ะ ไม่ต้องคาดเดาหรือวิเคราะห์ทุกย่างก้าวของเขาอีกต่อไป เพราะวันนี้ควีนจะชวนทุกคนมาดูความชัดเจนและแนวทางที่คุณต้องใช้เพื่อตัดสินใจในชีวิตรักของคุณค่ะ มาจอยกับควีนใน Pick A Card วันนี้นะคะ และมาไขความลับของหัวใจของเขากันค่ะ พร้อมหรือยังที่จะดำดิ่งลึกไปด้วยกัน ถ้างั้นเนี่ยฟังให้จบนะคะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วค่ะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Thing Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen ก็จะชวนทุกคนมาดู Pick A Card ในหัวข้อที่ว่าจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาคิดอย่างไรกับคุณค่ะ หัวข้อนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนกระจ่างชัดถึงความคิดและความรู้สึกของเขาและแนวทางที่คุณจะได้เอาไปปรับใช้เพื่อตัดสินใจในชีวิตรักของคุณค่ะ มาไขความลับของหัวใจของเขาพร้อมกับควีนได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H นะคะ และถ้าคุณอยากเห็นหัวข้อไหนในช่องของ Queen เนี่ย สามารถเสนอได้ค่ะ สามารถกดปุ่ม like ปุ่มแชร์ กดปุ่ม Super Thanks กดปุ่ม Subscribe ได้เป็นค่าครูให้กันและกันค่ะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ วันนี้เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด สามกองให้กับทุกคนเลือกค่ะ ซึ่ง Queen เนี่ยก็จะให้ทุกคนเลือกน้องโครกูนะคะ สิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่นี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าน้องโครกูแต่ละใบเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับกองที่หนึ่งค่ะจะเป็นน้องโครกูที่ทำท่านี้เลยนะคะ และใบที่สองนะคะคือน้องโครกูทำท่านี้ค่ะ และ the last one เลยนะคะกองที่สามคือน้องโครกูที่กำลังกินกบนะคะ รักกองไหนชอบกองไหนเลือกได้ค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักที่ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาไขปริศนาในหัวใจของเขากันดีกว่าค่ะ Let's get started ค่ะ
These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. Oh, one, two, three. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much. Just your simple love and it's everything.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโครกูที่อยู่ในตะกร้านะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า จิตใต้สำนึกลึกๆของเขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้กันแน่นะคะ เรามาขุดลึกถึงความคิดและความรู้สึกของเขาที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกกันค่ะ เรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างไร น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะ Job reading don't take too seriously ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H นะคะ กดปุ่ม like ปุ่มแชร์ ปุ่ม subscribe และ super thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยค่ะ so มาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรค่ะสำหรับ energy ที่ได้รับนะคะ ขออนุญาตวางน้อง Baby Yoda ไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ขออนุญาตจัดเรียงก่อนนะ น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เรามาลุ้นกันแบบจุก ๆ เลยนะจ๊ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ The first one ค่ะ you got this one ค่ะ คือ the High Priestess นะคะ The next card นะคะ you got this one คือ the Justice ค่ะ and the last one เลยนะคะ you got this one คือ Ace of Pentacles ค่ะ obviously มาก ๆ เลยนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยถูกเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณนะคะ และมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ที่เข้ามาพัวพันค่ะ ที่คอยหนุนนำคอยสนับสนุนในความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะคะ ว่าบางคนในที่นี้เนี่ยมีการไปไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรักนะคะ วัดแขกนะคะ ตึกเกสรนะคะต้องมาแล้วนะคะ บางคนมีไหว้พระพรหมด้วยหนึ่งกลุ่มนะคะ เรียกได้ว่าสายมูเนี่ยยกให้คุณเลยนะคะ มีบูชงบูชาแบบกำลงกำไลต่างหูสร้อยคออะไรที่ว่าดีในเรื่องของความรักเนี่ย หนุนเต็มไปหมดเลยค่ะ มีเต็มไปหมดเลยค่ะนะจ๊ะนั่นคือสิ่งควีนสัมผัสได้ค่ะ ด้วยพลังของสิ่งที่มองไม่เห็นที่วนเวียนอยู่รอบๆในตอนนี้นะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มันจะเหมือนตัดกันก็ตัดไม่ขาดนะคะ แต่มันจะเหมือนไปต่อมันก็ยังดูมีจุดที่มันติดขัดอยู่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาไม่เคย connect กับใครแบบนี้เท่ากับคุณมาก่อนเลย และเมื่อเขาได้เจอกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าบางทีเขาก็สามารถสัมผัสถึงความคิดและความรู้สึกของคุณได้ และตัวของคุณเองนะคะ ก็สามารถสัมผัสถึงความคิดและความรู้สึกของเขาได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบที่เชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงเลยนะคะ แต่ถึงดังนั้นค่ะ ตัวเขาอะค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างคาดเดายากนะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ แล้วก็อาจจะชอบอ่านหนังสือหรือว่าชอบเรื่องของ spiritual ด้วยเหมือนกันนะคะนี่สำหรับบางคนค่ะ และบางคนในที่นี้นะคะ ขออนุญาตนิดนึงแค่บางคนเท่านั้นควีนรู้สึกถึง energy ของ bar host นะคะ หรือว่าคนที่ทำงานกลางคืนด้วยนะคะนะ but it doesn't matter ค่ะ แค่ pick up ได้ก็เลยพูดออกมาค่ะ however นะคะ ตัวเขาเนี่ยคิดถึงเราแล้วก็นะตอนนี้เขากำลังตกตะกอนกับตัวเองอยู่นะคะว่าเขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อไป หรือจะวางคุณไว้ในสถานะไหนนะคะ นั่นคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกลึกๆของเขานะคะกำลังทบทวนอยู่ถึงความต้องการของตัวเองชั่งน้ำหนักถึงความต้องการของตัวเอง และเรื่องของคุณนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำอย่างไร หรือฉันจะวางเธอไว้ในสถานะไหน once he can figure things out ได้เรียบร้อยแล้วนะคะควีนเชื่อว่าเขาจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ เพราะนั่นคือแผนที่เขาต้องการอยากจะบอกนะคะ ต้องการที่เอ่อต้องการที่จะทำค่ะ บางคนอาจจะเดทอยู่กับคนที่ทำงานในศาลนะคะ ผู้พิพากษาทนายอัยการบางคนเรียนนิติศาสตร์ด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับรามคำแหงในสิ่งที่สัมผัสได้ธรรมส่งธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะควีนรู้สึกถึง energy ตรงนี้ได้ pick up มาอีกแล้วนะคะ ก็เลยพูดออกมาค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยตัดสินใจกับตัวเองได้แล้วนะคะ เขาจะ take action แล้วก็เข้ามาหาคุณนะคะควีนเห็นว่าใบสุดท้ายขึ้นตรงนี้นะคะ คือ Ace of Pentacles ค่ะ แปลว่าเขาต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหน ฉันต้องการที่จะมีเธออยู่ แต่ฉันขอตกตะกอนกับตัวเองก่อนว่า ฉันจะต้องทำอย่างไร ฉันต้องการอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่เขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณไปแน่นอน และเดี๋ยวเขาจะ come toward you นะคะ และมอบความชัดเจนให้กับคุณ และนั่นคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกลึกๆของเขานะคะ คิดและรู้สึกกับคุณค่ะ และก่อนจากกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่โลกสวยของควีนตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรนะจ๊ะถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด super thanks เป็นค่าครูให้กันและกันได้นะคะนะและอย่าลืมกดสาธุ ห้าสิบห้า นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆ วันนี้เอา ห้าสิบห้า อย่างเดียวก็ได้นะคะ ให้พลังงานดีๆในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงค่ะ และถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ You got this one ค่ะ คือ getting to know each other ค่ะ As you evolve your innermost self to each other, your bond deepens ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะสอดคล้องกับที่ควีนบอกว่าแนวโน้มการตัดสินใจคือเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณและมา offer ความชัดเจน clarify บางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยได้ไปต่อ เพราะทั้งคุณและเขาอะค่ะ มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณและยังจะต้องได้พบเจอกันในชาตินี้ภพนี้ยังจะต้องได้มา ใช้ชีวิตร่วมกันหรือเรียนรู้กันและกันมากขึ้นค่ะ และคุณจะได้รู้จักกับเขามากขึ้นในความเป็นเขาและเขาก็จะได้รู้จักคุณมากขึ้นในความเป็นคุณนะคะ แต่สุดท้ายจะตัดสินใจคบเป็นแฟนกันหรือไม่นั้นเนี่ย depend on you guys เลยที่รักนะ แต่ว่าคุณและเขาเนี่ยจะได้ get to know each other มากขึ้นและมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เอาละค่ะ พลังงานดีขนาดนี้นะคะ อย่าลืมกดสาธุ ห้าสิบห้า น้อมคำทำนายดีๆนะคะ และถ้าในความสัมพันธ์นี้ยังมีอุปสรรคนะคะ การกดสาธุ ห้าสิบห้า ก็ขอให้ช่วยปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายแหล่ไปนะคะ ให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยราบรื่นชัดจงชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ค่ะ และถ้าคุณอยากจะรู้อะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะ อะไรที่เป็นของคุณเลยจริงๆ อย่าลืมติดต่อมาหาควีนมาเช็คดวงส่วนตัวมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์ได้นะคะ หรือว่ามาขอคำปรึกษากับควีนได้ หรือจะมาเมาท์มอยกับควีนก็ได้นะคะ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะควีนยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนเนี่ยมีความสุขประสบความสำเร็จแล้วก็สุขสมหวังเลยนะคะ ยินดีมากเลยจริงๆค่ะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้แบ่งไปทำบุญนะคะ และถ้าคุณอยากเห็นคลิปไหนในช่อง Queen H นะคะ สามารถเสนอหัวข้อได้ค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กัน กด Super Thanks ให้กันได้ด้วยนะคะ So แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ อยากให้ทำหัวข้อไหนเสนอคอมเมนต์ได้เลยนะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ See you in the next clip video นะคะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือกภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้กันแน่นะคะ เรามาขุดลึกถึงความคิดและความรู้สึกของเขาที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกกันค่ะ เรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างไร น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะ Job reading don't take too seriously ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H นะคะ กดปุ่ม like ปุ่มแชร์ ปุ่ม subscribe และ Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยค่ะ so มาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตวางน้องกระกูไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดู energy ที่ได้รับกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะจ๊ะ จากที่เห็นเปิดกันแบบสดๆเลยนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของ Twin Flame Relationship ตรงนี้โดดเด่นมากๆ หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะออสเตรเลีย สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เยอรมันอังกฤษนะคะ คือสิ่งที่โดดเด่นมากๆตรงนี้นะคะ อาจจะมี คนที่อยู่ประเทศเหล่านี้ก็ได้นะคะนะหรือคนที่เอ้ยสายฝงสายฝออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนต่างชาติอ่ะ หรือคนไกลๆคนที่ทำงานแบบเดินทางบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะสจวตแอร์นักบินก็คือ overall ที่ Queen pick up ได้จาก energy ตรงนี้นะคะ มามาดูกันเลยค่ะ ก็คือ the first one นะคะ คือ the Chariot ค่ะ The next card นะคะก็คือ Five of Wands นะคะ and the last one เลยนะคะก็คือ Knight of Wands ค่ะ แล้วเราก็มีไพ่โลกสวยอยู่ตรงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ energy ตรงนี้นะคะควีนรู้สึกว่าเขามีความต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ต้องการที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์นี้มากยิ่งขึ้นนะคะ และควีนก็รู้สึกว่า จากพลังงานตรงนี้ค่ะ คนของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะแล้วก็ over confidence สำหรับบางคนนะคะ จริงๆเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแหละ แต่บางทีมั่นใจในตัวเองมากเกินไปก็อาจจะทำให้ มีปัญหาตามมาอะไรเงี้ย ช่วงนี้เนี่ยเขาดูเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องไฟในเรื่องเกี่ยวกับการงงการงานในตอนนี้ค่ะ เขาเป็นคนไม่ยอมคนนะคะ ลงให้คนอื่นนะยาก นะ ยากมาก คนจะต้องแบบยอมเขามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ และควีนรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนของคุณเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะไปต่อกับคุณนะคะ และเขาก็อยากจะทำทำอะไรหลายๆอย่างกับคุณมากเลยอะ แต่มันก็มี part ลึกๆในใจที่ ตีกันเองอยู่ในหัวนะคะ เลยทำให้ บางทีพฤติกรรมเขามันมีความแบบมามาหายหายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวปกติเดี๋ยวเย็นชา ซึ่งมันทำให้คุณค่อนข้าง confuse มากๆว่า actually แล้วเนี่ย เอ้ยเขาคิดอะไรยังไงกันแน่นะคะ แต่อันที่จริงแล้วอะที่เขาเป็นแบบเนี้ยเพราะเขาตีกันเองอยู่ในใจเลยทำให้เกิด conflict อยู่ในใจของตัวเองค่ะว่า ฉันจะ เอายังไงดีฉันอยากไปต่อแต่ฉันก็แบบรู้สึกว่าไม่อยากให้มันไปไวเกินไป แต่ว่าฉันก็กลัวว่าเธอจะไปมีคนอื่น ฉันก็กลัวว่าเธอจะไปชอบคนอื่น และถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาชอบเธอ ฉันก็รู้สึกแบบ ฉันอยากจะตีคนเหล่านั้นมากเลยที่มาชอบเธอ เนี่ยเนี่ยคือความคิดของเขาที่อยู่ในจิตใต้สำนึกมันเป็นแบบนี้ แต่ฉันก็อยากจะไปต่อนะ ฉันอยากจะทำนู่นนั่นนี่ เอ้ยแต่ถ้าฉันแสดงออกมากเกินไปมันจะดีเหรอ เดี๋ยวเธอจะรู้ว่าฉันชอบเธอนะ ถ้าฉันแสดงออกมากไปมันจะดูง่ายหรือเปล่า อะไรเงี้ยค่ะ คือสิ่งที่มันตีกันอยู่ในหัวเขา ซึ่งมันน่ารำคาญมาก เวลามันอยู่ในหัวแล้วมันตีเหมือนเหมือนแมลงวันที่บินอยู่ข้างหูอะเออ มันบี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 อยู่อย่างเงี้ยนึกออกปะนั่นคือสิ่งที่เขาเป็นค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ จิตใต้สำนึกลึกๆของเขากลับบอกว่า ต้อง overcome การตีกันเองในหัวแล้วก็ take action กับคุณค่ะ ข่าวดีก็คือจริงๆ ลึกๆเขาอยากไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ เพียงแต่ว่าให้เวลาเขาในการเอาชนะเสียงในหัวที่ตีกันจนน่ารำคาญก็พอ อันนี้พูดจริงๆนะคะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ ถามว่าสนใจคุณไหมสนใจคุณชอบคุณไหมอืมชอบคุณนะคะ แล้วก็ อยากจะรู้จักคุณมากขึ้น แล้วก็หวงคุณเวลาที่มีคนเข้ามานะคะ หรือเวลาที่คุณสนใจคนอื่นมากกว่าเขาไอ เรื่องตรงเนี้ยการที่คุณสนใจคนอื่นมากกว่าเขา หรือการที่คุณเพื่อนเยอะ หรือการที่ มีคนเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นตัวกระตุ้นที่จะบีบให้เขาต้อง take action นะคะอันนี้ควีนแอบบอกไว้นิดนึงนะ คุณไปคิดต่อเองว่าจะทำอย่างไรค่ะ และก่อนจากกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยอยากจะบอกอะไรตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าพลังงานตรงนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆ อย่าลืมกดสาธุ ห้าสิบห้า น้อมรับคำทำนายดีๆ และปัดเป่า energy ลบๆ ถ้ามันมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จากช่อง Queen H กดไลค์กดแชร์กด Super Thanks ให้กันด้วยนะคะ ค่าครูนะจ๊ะอ่ะมาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ Past life relationship ค่ะ you have known each other before ค่ะ ในอดีตชาตินั้นมีดวงร่วมกันมาเหมือนอย่างที่pick up ไปเนี่ยควีนว่าคุณและเขาเป็น twin flame กันมาเด่นมากๆนะคะ แต่ในชาติภพที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ลงเอยกันอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนพี่น้อง หรือเป็นคนที่แอบมีใจให้แต่ไม่แสดงออกในชาตินี้ภพนี้มันก็เลยมาเจอกันอีกนะคะ เพื่อมา finish business ที่มันไม่ได้ finish ไปเมื่อชาติภพที่ผ่านมา แต่ชัดเจนเลยว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยมีอดีตชาติกันมานะคะ มีดวงหนุนนำกันมา ตัดกันไม่ขาด That is why ทำไมอยู่คลั่งรักเขาขนาดนี้ และทำไมคุณถึงมีอิทธิพลต่อหัวใจเขาขนาดนี้ นั่นคือ very reason จริง ๆ นะคะ เพราะทั้งคุณและเขาเนี่ยมี past life relationship นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ พลังงานดีขนาดนี้นะคะ อย่าลืมกดสาธุ ห้าสิบห้า น้อมคำทำนายดีๆนะคะ และถ้าในความสัมพันธ์นี้ยังมีอุปสรรคนะคะ การกดสาธุ ห้าสิบห้า ก็ขอให้ช่วยปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายแหล่ไปนะคะ ให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยราบรื่นชัดจงชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ค่ะ และถ้าคุณอยากจะรู้อะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะ อะไรที่เป็นของคุณเลยจริง ๆ อย่าลืมติดต่อมาหาควีนมาเช็คดวงส่วนตัวมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์ได้นะคะ หรือว่ามาขอคำปรึกษากับควีนได้ หรือจะมาเมาท์มอยกับควีนก็ได้นะคะ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะควีนยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนเนี่ยมีความสุข ประสบความสำเร็จแล้วก็ สุขสมหวังเลยนะคะ ยินดีมากเลยจริงๆค่ะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้แบ่งไปทำบุญนะคะ และถ้าคุณอยากเห็นคลิปไหนในช่อง Queen H นะคะ สามารถเสนอหัวข้อได้ค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กัน กด Super Thanks ให้กันได้ด้วยนะคะ So แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ อยากให้ทำหัวข้อไหนเสนอคอมเมนต์ได้เลยนะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ See you in the next clip video นะคะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโกรกูกินกบนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้กันแน่นะคะ เรามาขุดลึกถึงความคิดและความรู้สึกของเขาที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกกันค่ะ เรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างไร น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะ Job reading don't take too seriously ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H นะคะ กดปุ่ม like ปุ่มแชร์ ปุ่ม subscribe และ super thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยค่ะ so มาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตวางน้องไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ โอเค น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เรามาลุ้นกันแบบจุกๆเลยนะคะว่า energy ที่ได้รับเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่รักเป็นสายปฏิบัติธรรม เป็นสายมู เป็นสายเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบฟังเรื่องผีนะคะ ใช่ไหมคนที่ดูคลิปนี้อยู่ บางคนเมื่อไม่นานมานี้ไปวัดมาด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ บางคนชอบทำบุญชอบแบบสวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิตักบาตรอะไรอย่างเงี้ย มีความแบบเข้าถึงธรรมหนึ่งกลุ่ม หรือบางคนก็คือไม่ใช่สายเมื่อกี้ที่ควีนพูดแต่เป็นสายมูแบบ literally มูจริงๆ สำนักไหนแม่นคือไปดู ชอบดู pick a card ชอบดูดวง แล้วก็รู้สึกถึง energy ของคนที่ คนที่ไหว้หรือนับถือพระพิฆเนศนะคะ หรือเทพเจ้าฝั่งฮินดูนะคะ บางคนเพิ่งไปมาเลยเนี่ย ตึกเกสรพระแม่ลักษมีน่านะพระแม่กวนอิม อะไรประมาณเนี้ยคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะะมาดูกันว่ายังไงกันแน่นะคะนะ The first one ค่ะคือ The Hierophant นะคะ The next card ค่ะ คือ Page of Pentacles ค่ะ And the last one เลยนะคะก็คือ Eight of Pentacles ค่ะ บางคนเดทอยู่กับคนที่อายุห่างกับคุณมาก ๆ นะคะ คือ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมาก ๆ เป็นสิบปีเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบปี หรือเขาอาจจะน้อยกว่าคุณมาก ๆ มันมีความห่าง gap เรื่องของอายุอยู่ แต่อายุเป็นแค่ตัวเลข ถ้าคนมันจะรัก ต่อให้อายุเท่าไหร่มันก็รัก ยืนเฉยๆเขาก็รัก ไม่ต้องไปมูเขาก็รักค่ะ ควีนรู้สึกว่าคนที่เลือกกองนี้ที่รัก คุณกับเขาอะค่ะ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็น twin flame และเป็น soulmate ควีนใช้คำว่าและนะคะ ในวิชาตรรกศาสตร์ค่ะ และคืออะไร และคือและนะ และไม่ใช่หรือ เออ และมันคือและหรือมันคืออาจจะอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่และมันคือ both นั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ เพราะควีนรู้สึกว่า energy ตรงเนี้ยมัน beyond ที่มากกว่าแบบสิ่งที่มันจับต้องได้ มันมีเรื่องของ spiritual มันมีเรื่องของความผูกพันทางจิตวิญญาณ บางคนเคยเจอกันในฝัน หรือเจอกันในฝันก่อนที่จะมาเจอกัน ฝันถึงกันคุณฝันถึงเขาเขาฝันถึงคุณนะคะ เขาเป็นคนขี้อายค่ะ แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ไม่แสดงออกให้เห็นหรอก แต่ถามว่าเขาจริงจังไหมจิตใต้สำนึกลึกของเขาจริงจังกับคุณมาก รู้สึก already commit to you แล้ว ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ตอบตกลงเป็นแฟนกันก็ตาม เหมือนแค่มองหน้ามันก็รู้สึกแล้วว่าคนนี้แหละ จะต้องเป็นแบบภรรยา slash สามีฉันในอนาคตอะไรเงี้ย ไม่ว่าคุณจะคุยกันก็ดีหรือยังไม่ได้คุยกันก็ดี แต่มันมันเป็นความผูกพันกันที่มัน beyond มากกว่าจะ speak to each other in person เข้าใจไหมควีนรู้สึกว่าเขา already commit to you แล้ว เขารู้สึกจริงจังกับคุณ เขาเลือกคุณแล้ว แต่เขาไม่ค่อยมีความกล้าหาญในการที่จะพูดมันออกไป เป็นคนที่ขี้อายขี้เขินนะคะ แต่ทั้งใจของเขาแม่งมีแต่คุณว่ะ คิดถึงแต่คุณนะคะ และเขาก็ซีเรียสกับคุณมากๆ เขารู้สึกว่าเขาต้องการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมัน work out แล้วก็สามารถไปต่อได้ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณคาดหวังความสัมพันธ์ที่จริงจัง serious committed relationship กับผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่เป็นไปได้ และมันควรจะเป็นเช่นนั้น เพราะมันคือลิขิตจากสวรรค์โชคชะตาแห่งรักของคุณนะคะพี่รู้สึกว่าอีกไม่นานต่อจากนี้นะคะ เขาจะทำอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ และควีนเห็นว่าเขาต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตจริง ๆ และเขาจะทำทุกอย่างทุกวิถีทาง เพื่อ ที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาในฐานะคนรัก ไม่ใช่ในฐานะไหนก็ตามด้วยนะ เพราะที่เห็นเนี่ยคือในฐานะคนรักจริงๆนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการค่ะ แล้วก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยอยากจะบอกอะไร แต่คำทำนายดีงาม lover ขนาดนี้แล้วนะคะจำเป็นจะต้องกดสาธุ ห้าสิบห้า เพื่อให้คำทำนายดีๆในวันนี้จงเกิดขึ้นจริงซะนะคะ และถ้ามันมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ขอให้ช่วยปัดเป่า energy ลบๆออกไป ให้เขาแบบคลั่งรักคุณมากขึ้น และจริงจังกับคุณให้มากกว่านี้นะคะนะและถ้าใครอยากใช้ดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะนะกดไลค์กดแชร์กด super thanks ให้กันได้กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ค่ะ และเดี๋ยวและเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ Religious factor ค่ะ Your love life is influenced by your religious upbringing a spiritual path ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณไปมูมาต่างๆนะคะ ถ้าไม่เคยมูคุณต้องลองมูแล้วนะคะ จะได้ช่วยกระชับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นพ่อสื่อแม่รักให้นะคะ ในความรักครั้งนี้นะคะนะหรือถ้ามูกันอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณมูกำลังจะสัมฤทธิ์ผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ให้คุณ continue ในการทำสิ่งที่คุณทำอยู่ณตรงนี้ต่อไปค่ะ และในที่สุดแล้วนะคะ ในท้ายที่สุดควีนเห็นการ commit เกิดขึ้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ความสัมพันธ์นี้นำไปสู่ ความผูกพันทางจิตวิญญาณ การแต่งงานกัน หรือการ commit กันในระดับแบบ unbreakable ไม่สามารถที่จะมีสิ่งใดมาทำลายแตกหักได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ต่อไป keep faith ไว้นะคะ everything is going to be alright ค่ะ เอาละค่ะ พลังงานดีขนาดนี้นะคะ อย่าลืมกดสาธุ ห้าสิบห้า น้อมคำทำนายดีๆนะคะ และถ้าในความสัมพันธ์นี้ยังมีอุปสรรคนะคะ การกดสาธุ ห้าสิบห้า ก็ขอให้ช่วยปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายแหล่ไปนะคะ ให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยราบรื่นชัดจงชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ค่ะ และถ้าคุณอยากจะรู้อะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะ อะไรที่เป็นของคุณเลยจริงๆ อย่าลืมติดต่อมาหาควีนมาเช็คดวงส่วนตัวมาโค้ชมาเปลี่ยนเบอร์ได้นะคะ หรือว่ามาขอคำปรึกษากับควีนได้ หรือจะมาเมาท์มอยกับควีนก็ได้นะคะ ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะควีนยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนเนี่ยมีความสุขประสบความสำเร็จแล้วก็สุขสมหวังเลยนะคะ ยินดีมากเลยจริงๆค่ะ เงินที่ได้ตรงส่วนนี้แบ่งไปทำบุญนะคะ และถ้าคุณอยากเห็นคลิปไหนในช่อง Queen H นะคะ สามารถเสนอหัวข้อได้ค่ะ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กัน กด Super Thanks ให้กันได้ด้วยนะคะ
So แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ อยากให้ทำหัวข้อไหนเสนอคอมเมนต์ได้เลยนะคะ May the force be with you all ค่ะ Just have a good day, have a great day ค่ะ See you in the next clip video นะคะ Bye.